ที่ไปซื้อทุกวันเนี่ยเอาจริงๆเลยนะก็เป็นพระของคนตายนะ หลอนโหมีเยอะ มีเยอะเลยแต่แนวพี่มันจะไม่ใช่แนวหลอนนะดิแต่ว่าเอาถ้าซื้อพระก่อนหลอนๆก่อนแล้วกัน
โอเค
ซื้อพระเนี่ยพี่ไม่เคยเจอจังๆนะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราซื้อพระเยอะซื้อพระมากไปมาหลายบ้านเนี่ยว่าพี่ไปบ้านลูกค้าน่ะยิ่งกว่าไปรษณีย์ไทยถ้าหลอนแบบเจอผีไม่เจอนะหนึ่งบ้านศาลเจ้าสองบ้านร่างทรงแล้วก็สามบ้านที่เขาเล่นของหน่อย ไม่ได้ถึงขนาดเล่นของเป็นขมังเวทอะไรนะแต่แบบหมายถึงบ้านที่แบบพอมีความเชื่อพวกเนี้ยเช่นแบบว่าเลี้ยงกุมารเยอะๆไม่ใช่กุมารพระนะเป็นแบบกุมารเป็นแบบความเชื่อที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพอมีพระบางบ้านนะ ก็บ้านอย่างนี้ก็จะรู้สึกแปลกๆ
อันนี้คือบ้านที่แปลกที่สุดที่เคยเจอมา
ไม่แปลกที่สุดหรอกแต่ว่าหมายถึงถ้าหลอนๆหน่อยอ่ะก็จะเป็นบ้านอย่างเงี้ย
อื
แต่บ้านอย่างเงี้ยเวลาเข้ามันจะรู้สึกเลยมันจะรู้สึกบงบ้านมันเขาจะแต่งแปลกๆอ่ะถ้าคนที่เข้าใจจะรู้ว่าบ้านพวกนี้เวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ยสีก็จะทาแปลกๆคนอื่นก็ทาสีขาวบ้านทาสีดำสีอะไรอย่างเงี้ย
ม
ทาแบบไม่ใช่ว่าดำแบบว่า
อืม
modern นะไม่ใช่นะ
เออเออ
ดำแบบโหยหวนอ่ะ ดำแบบโหยหวนใส่พัดลมแบบโบราณแบบ The Ghost อ่ะ
อืม
แบบพี่แจ็คอ่ะอย่างนั้นอ่ะพัดลมก็เป็นแบบพัดลมแบบปังเหมือนโรงพยาบาลเก่าอย่างนั้นอ่ะ
อืม
คือคนที่เขามี mindset มีความคิดแบบนี้เขาก็จะแต่งบ้านหรือเขาก็จะทำบ้านอะไรแบบนั้นนะพรมเช็ดพรมที่วางอยู่ในบ้านก็จะเป็นพรมไปแบบดูแล้วมันเหมือนหนังผีอ่ะ
เออ
บรรยากาศบ้านมันอึมครึมอ่ะง่ายๆ
ก็เลยทำแบบสร้างบรรยากาศให้เรากลัว
หลักฮวงจุ้ยอะไรเขาก็จะแปลกๆอ่ะหน้าต่างอะไรเขาจะเปิดหันตรงนู้นตรงนี้มีเหล็กมีพยันติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยพอเห็นปุ๊บมันก็เป็นความรู้สึกเรา บ้านนี้มัน แปลกๆ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบ
เจ้าของบางทีเจ้าของก็เป็นแบบพวกร่างทรงไม่ใช่ร่างทรงมาเป็นอาชีพนะบางคนก็จะเป็นแบบ
อ่า
เป็นร่างเจ้าแม่นู้นร่างเจ้าแม่เนี้ยแบบคือเขาไม่ได้เปิดสำนักนะแต่ว่าหมายถึงเขาจะมีความเชื่อแบบเนี้ย
อืม
เช่นลูกหลานก็ทำงานหากินปกติแต่แม่ก็จะแบบว่า นั่งภาวนานั่งอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นธูปกลิ่นขะคุ้งในบ้านก็เจอไม่ได้บ่อยแต่เจอ
อืม อืม
ก็เนี่ย ก็ถือว่าหลอนๆอยู่แบบพอเข้าบ้านไปปุ๊บมีกระดิ่งอยู่หน้าบ้านไม่ใช่กระดิ่งนะกระดิ่งแบบโบราณอ่ะ
เออกระดิ่งแบบโบราณ
เขาอาจจะมีความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งคือคนที่เขาเชื่อเรื่องพวกเนี้ยเนี่ยบ้านประเภทนี้เราก็กลัวว่าเราจะก้าวผิดหรือเราจะหยิบผิดหยิบถูกอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยแล้วไปหยิบเกิดเขามีกระดูกเกิดเขามีหนังกะโหลกอะไรคือ
ทำตัวไม่ถูกไม่กล้าทำอะไร
แล้วเราไม่รู้ซีซัวไปหยิบไปเปิดไปลื้อไปหักไปลื้อดูไปแง้มดูแล้ววิญญาณออกมาอย่างเงี้ยทำไงอ่ะใช่ไหมมันเนี้ยเวลาโดนแล้วมันแก้ยาก
อืม
เหมือนของทางใต้เหมือนของอะไรที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์ฆราวาสเฉพาะเนี่ยมันหาคนแก้ยากจริงหรือไม่จริงพี่ไม่รู้แต่ว่าหมายถึงว่า
อืม เราก็ระวังไว้ก่อน
เพราะมันเคยมีคนโดนแล้วเป็นบ้าเป็นบอไปอ่ะเพราะว่ามีดเขาลงคาถาผูกไว้อ่ะของใต้อ่ะแล้วเราไม่มีวิชาแก้เพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์สมัยก่อนที่เขามีวิชาแรงอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครแก้เอางี้ดีกว่า
อืม อืม
แล้วเคยไปซื้อบ้านทรงเจ้าอ่ะพี่ตอนนั้นเขาให้เหมามาทั้งบ้านอ่ะแล้วมันมีโต๊ะอ่ะโต๊ะใหญ่ๆอ่ะเป็นโต๊ะไซส์พิเศษอ่ะไซส์ที่ว่าเขาเป็นนั่งบัลลังก์เหมือนคนทรงเจ้าไปนั่งบนนั้นอ่ะ
อืม
พี่ก็เคยเหมามานะแต่ตอนนั้นพี่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ พี่ก็เหมามาเก็บไว้ที่ร้านนะตั้งเป็นปีนะ และไอ้โต๊ะเรียกรู้ว่าทำไม เวลาคนโดนผีเข้ามาสมัยก่อนนะเขาก็จะให้มานอนตรงโต๊ะเนี่ยแล้วเขาก็จะเอามีดกรีดมีดเคาะเอานอนนอนนอนเอามีดเคาะท้อง บ้วนกระโถนใส่เอาของออกเอาอะไรจะนอนอยู่บนเตียงอันเนี้ยเป็นโต๊ะอันเนี้ย เป็นโต๊ะไซส์ใหญ่พิเศษเลยไอ้โต๊ะไม้อะหลายคนจะนึกออกแต่อันเนี้ยมันเป็นไซส์ที่แบบสั่งทำมาเหมือนไม้โลงไม้อะไรอย่างเงี้ยคนตายคนอะไรมาลูกจมนมจมน้ำมาก็เอามาทำพิธีสะกดวิญญาณทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะอยู่โต๊ะเนี้ยแล้วคิดดูเดี๋ยวพี่เอาโต๊ะนั้นมาไว้ที่ร้านอะเป็นปีอะ
เป็นปีเลยเหรอ
เป็นปีแต่พี่มองว่า
วางไว้ที่ร้านเป็นปี
ใช่
แต่พี่วุฒิไม่เคยเจออะไรใช่ไหม
ก็ไม่เจอแต่อาจจะเป็นเพราะไม่ได้คิดอะไร
หรือ หรือเราเจอแล้วเราไม่คิดอะไร
แต่ถ้าตอนนี้ไม่เอาแต่ตอนนั้นอายุอ่อนวันเนี้ยตอนนั้นประสบการณ์ยังไม่บาปบุญคุณโทษของมองไม่เห็นยังไม่ค่อยได้เชื่อเต็มตัวเท่าไหร่เราก็ไม่ได้คิดว่าไม่คิดอะไรก็ไม่เจอและอีกอย่างหนึ่งพี่เป็นคน ไม่ได้คิดร้ายเป็นคนเจตนาดีอยู่แล้วอ่ะเป็นคนไม่ได้คิดอะไรที่มีนอกมีในอะไรอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้ลงโทษเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คิดดูดิว่าเฮียว่าโหยหวนขนาดนั้นแล้วพี่เอามาไว้ที่ร้านอ่ะ
คิดอะไรอยู่อะ
ก็เขาให้เหมา
ก็ว่าโต๊ะแม่งใหญ่ดีเว้ย
ก็เลยเออก็ดีนะแบบว่าเออไม่มีขาย
แม่ง มันหาซื้อยากนะ แล้วมันเก่าด้วย เก่าแต่แข็งแรงนึกออกว่า
เออ
มันเป็นโต๊ะสั่งตัดอะเก่าแต่แข็งแรงอะ
อืม
ทรงศพอะไรบางทีเขาก็ไว้โต๊ะนั้นอะใส่ห่อผ้าสีขาวแล้วก็วางนอนบนโต๊ะนั้นอะ วาง3 วัน 2 วันทำพิธีทำอะไรเขาก็อยู่ในนั้นเลยทำพิธีเรียกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในนั้นเลยเป็นของร่างทรงเป็นของสำนักทรงเขาอะ
โอ้ my god
แต่พี่วุฒิบอกว่าเคยโดนอะไรเป็นไข้ไม่สบาย
โอ้อันนั้นมันตอนเด็กกันเลยอันนั้นต้อง EP ต่อไป
โอเค เอาประมาณนี้เราติดตาม EP ต่อไป
อันนั้นเป็นเรื่องที่เจอผีครั้งแรกครั้งเดียวมันไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพเซียนพระไง มันเป็นแบบไอ้นี่ตอนเด็กโอเค